สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นเช่นเดิมนะคะ มาแล้วเจ้าตัวแสบ เต็มกล้องเลยไหม เต็มหน้าจอเลย ฮะ เต็มเลย น้องเมื่อกี้น้องมาทำอะไร น้องมาทำอะไรกัน เรามารอนกกระเหว่านกกระเหว่ามันยังไม่มา วันนี้อากาศเย็นนะคะ เป่าเป่า วันนี้รอนกกระเหว่านกกระเหว่ายังไม่มาเนาะลมแรง ต้นโพนี่เวลาลมพัดนี่มันแรงแรง เราร้องเพลงก่อนนกกระเหว่าดีกว่า อายุยังไม่ถึง60นะคะ แต่ว่าชอบเพลงนี้มากกำลังดังนะคะ ไม่ยอมแก่ มีคนกระซิบบอกว่าจะ60แล้ว ได้ยินแววแววใจฉันก็แผ่วลงมา ได้ยินตรงตรงใจฉันเหี่ยวลงลอยลา60แล้วนะ เข้าวัยชราจริงๆ มีคนเรียกป้ารู้สึกประมาตอนเดิน รู้สึกเขินเขินดีนะที่เป็นผู้หญิง จะเดินต่อไปต้องคอยอาศัยพักพิง เดินไวหรือวิ่งอาจล้มกิ้งหัวขมำหลงหลงลืมลืมซึมซึมเศร้าเศร้ายังไงไม่รู้ ใจมันหดหูเหมือนเข้าไปอยู่เรือนจำ จะทำอะไรไม่ได้ดังใจงึมงำ พึมพึมพำพำคิดแล้วมันช้ำอุลา อาการวัย60 <laughs> อาการวัย60นะคะ ไม่ต้องวัย60นะวัย50เนี่ย ก็เหมือนกันนะพึมพึมพำพำมีคนกระซิบบอกว่าจะ60แล้ว ได้ยินแววแววฟังแล้วมันแผ่วอูลาอ้าวไม่ใช่ กระโดดข้ามไปถึงไหน เอาใหม่ มีคนกระซิบบอกว่าจะ60แล้ว ได้ยิน แววแวว ใจฉันก็แผ่วลงมา ได้ยินตรงตรงใจฉันเหี่ยวลงลอยลา 60 แล้วนะเข้าวัยชราจริงๆ มีคนเรียกป้ารู้สึกประหม่าตอนเดิน รู้สึกเขินเขิน ดีนะที่เป็นผู้หญิง จะเดินต่อไปต้องคอยอาศัยพักพิง เดินไวหรือวิ่ง อาจล้มกลิ้งหัวคะมำ หลงหลงลืมลืมซึมซึมเศร้าเศร้า ยังไงไม่รู้ ใจมันหดหู่ เหมือนเข้าไปอยู่เรือนจำ จะทำอะไรไม่ได้ดังใจงึมงำ พึมพึมพำพำ คิดแล้วมันช้ำอุรา คิดแล้วมันช้ำอุรา ว่าไงยาย ยาย หลงหลงลืมลืมซึมซึมเศร้าเศร้า ยังไงไม่รู้ ใจมันหดหู่ เหมือนเข้าไปอยู่เรือนจำ จะทำอะไรไม่ได้ดังใจงึมงำ พึมพึมพำพำ คิดแล้วมันช้ำอุรา มาแล้ว นกกระเหว่า ปุ๊กยังจดเนื้อเพลงไม่หมด เอาแค่นี้ก่อน มันมาแล้วนกกระเหว่า แต่มันบินไปไหนไม่รู้ มันบินไปไหนไม่รู้ ครูเกิง ครูเกิงเอ้ย เอ้ย อันอย่างนี้สวยดีนะ เห็นดินหน่อยๆ มือปุ๊กสั่น ค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ปุ๊กขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ มาร้องเพลงให้ฟังก่อน นกกระเหว่ามา เดี๋ยวนกกระเหว่ามาร้องแล้วสู้มันไม่ได้ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ คลิปแนวยาวไม่ได้ไปไหนไม่มีอะไรนะคะ ก็อยู่กับบ้าน อยู่กับสวนหลังบ้านแค่นี้เองค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณจ้า